สวัสดีครับพี่น้องทุกคู่ทุกคนนะครับ มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมาตอนกิ่งไอ้ เสาวรสนะครับ หรือบักกระทกลกบ้านเฮาเนี่ยครับนี่ นี่ครับ อ่าผมสิตอนอยู่กิ่งกิ่งที่หน้าตอนนะครับ อาจจะเป็นกิ่งที่ที่มียอดยอดพุ่งออกมาสิครับ ปลายกิ่ง เพราะว่าปลายกิ่งนี่เป็นกิ่งยอดนี่มันสิใหญ่ไว้ครับ กิ่งยอดนี่ใหญ่ไว้ แต่ ก็สามารถตอนกิ่งระหว่างกิ่งยอดขึ้นมาอีกได้ได้อยู่ครับ ก็ตอนสักประมาณสามสิบเซนนะครับ สามสิบเซนกำลังดีครับเพราะว่าบ่ให้มันยาวหลายเนาะ เออผมผมก็จะอธิบายเลยนะครับว่าแรกๆก็คืออ่าเลือกกิ่งให้เหมาะสมครับ แล้วก็ตัดตัดขอกิ่ง ไอ้ตัดกิ่งกับไอ้ ตัดใบกับหนวดมันเนาะนี่นี่อันนี้ผมห้องหนวดเนาะ ตัดใบกับหนวดออกนี่ครับแล้วก็ พาเข้าไป สามส่วนสี่ของกิ่งนะครับ สามส่วนสี่ของกิ่ง แล้วก็สิใส่หลอดดูดนะครับนี่หลอดดูดนี่ครับนี่หลอดดูดนี่ครับ เสียบเข้าไปในกิ่งนะครับเสียบไปนะครับ เสียบไปเลยครับ พอเสียบเข้าไปแล้วนะครับนี่เสียบเข้าไปเสียบเข้าไปอย่างนี้ครับ พอเสียบเข้าไปแล้วปุ๊บก็สิเอา ขุยมะพร้าวเนาะมาผ่านเลย เดี๋ยวผมเฮ็ดให้เบิ้งเลยนะครับ นี่ครับพอเสียบไปเนาะ ก็ดีหน้าตาออกมาประมาณนี้ครับ เพราะเพราะอย่างเนาะเพราะว่าไอ้ช่วงช่วงตรงนี้ครับช่วงตรงนี้ตรงนี้ปุ๊บมันสิ ผลักดันให้ออกออกเป็นรากเนาะ แต่ว่าช่วงนี้มันก็จะมีไอ้ เป็น ท่อลำเลียงอาหารไปหายอดมันอีกทีนึงเนาะ แต่ว่าอันนี้ ผมว่าเฮ็ดแบบนี้ดีครับแต่ว่ามันก็สิใช้เวลานานแน่จักนิดนึง เพราะว่าคันเฮาตอนแบบ ควันออกไปเลยเนาะมันก็สิมีปัญหาว่า กิ่งมันบ่สามารถที่สิมีน้ำเลี้ยงไปเลี้ยงใบเลี้ยงยอดไม้มันได้เนาะ ผมว่าจังสี่ครับเหมาะถึงสิใช้เวลานานแน่จังหน่อยผมว่าโอเคครับแบบนี้ นี่ครับ เสร็จแล้วครับอันนี้ อันนี้กิ่งแรกเด้ออันนี้เสร็จเรียบร้อยครับ อ่า ผมลืมบอกไปขอนึงเนาะ เพราะว่าไอ้ตรง ขุยมะพร้าวที่เขาแช่ใส่ถุงไว้เนาะเพราะว่าการ ตอนแบบเนี้ยเขาต้องหัน หันส่วนที่เป็นไอ้ ด้านที่เขาตัดเข้าข้างในถุงครับ ไอ้แผลที่เขาเปิดนี่เขาหันออกได้ครับเพราะว่า อ่าช่วงนี้ฝนก็บ่ค่อยมีเนาะฝนบ่ตกเพราะว่าไอ้ที่ว่าคนเขาว่าให้หันลงหันลง เพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงหน้าฝนเนาะเพราะว่ามันสิเกิดให้น้ำเข้าไปขังอยู่ข้างในเฮ็ดให้กิ่ง มันเน่าเนาะ กิ่งเน่าแผลเน่าพวกนะครับเป็นปัญหาได้ครับ เดี๋ยวผมจะตอน ขึ้นมาอีกนี่ครับจากนี้ขึ้นมาอีกประมาณสักนี่ครับ ประมาณ เอาประมาณ เดี๋ยวผมมึงก่อนเอาประมาณนี้แล้วกันเนาะ ประมาณนี้แล้วกัน นี่ครับเอาประมาณตรงนี้ครับ ประมาณช่วงนี้ครับเดี๋ยวผมติดตอนอีกเพราะว่ากสิได้ประมาณฟุตหนึ่งเนาะเนี่ย ช่วงนี้ฟุตหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมติดต่อให้เบิ้งอีก จักรอบหนึ่งเด้อครับโว้ย เดี๋ยวต่อให้เบิ้งอีกรอบหนึ่งครับ นี่ครับที่ผม ตัดแต่งเสียบไว้เลยเนาะนี่ครับเห็นไหมครับนี่ นี่ครับ ผมตัดแล้วก็เสียบหลอดเนาะ มันจะได้สามส่วนสี่ครับของกิ่งนะครับเนี่ย เวลาเวลาสวมไอ้ขุยมะพร้าวเขาก็สวมเข้าไปในนี่นะครับสวมเข้าไปทางนี้ครับ เขาก็สวมเข้าไปเลยนะครับสวมเข้าไปทางนี้เลยเพราะว่า เขาต้องการให้แผลช่วงนี้ครับแผลช่วงนี้เนาะ แผลช่วงนี้ให้สัมผัสกับขุยมะพร้าวมากที่สุดครับ เพราะว่า อ่ามันจะเกิดหากไว้นะครับตรงนี้ครับ นี่ครับ นี่จะเป็นไอ้แบบนี้นะครับที่พาแล้วเขาก็ติสวมไปจังสิครับ สวมปั๊บขอสีแล้วครับนี่ ด้านนี้เขาปุ๊บนะครับ ก็สีอีกประมาณสักไอ เดือนหนึ่งยี่สิบมื้อถึงเดือนหนึ่งครับสามสิบวันครับรากก็สีออกให้เขาเห็นครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้วเด้อครับนี่กิ่งที่สองนี่ครับนี่ หนึ่ง สองนี่ครับ ง่ายๆครับบ่ยากครับลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับ อ่าจังใดก็ ฝากติดตาม ฝากติดตามช่อง YouTube ผมเนี่ยเด้อครับเป็นช่อง YouTube เกษตรมือใหม่นะครับนี่ครับเพราะว่าผมเพิ่ง หัดไอ้เฮ็ด YouTube นะครับได้บ่นานเด้อครับมีอย่างเดียวผมว่าสิแชร์มาให้พี่น้องเบิ่งดีๆเรื่อยๆนะครับ ถ้าจังใดก็ฝากคำติชม ไปหาพี่น้องอีกรอบหนึ่งด้วยครับ จังใดก็อย่าลืมกันนะครับฝากกดติดตามอีกรอบหนึ่งนะครับครับขอบคุณครับ